ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่ม ทำการนวดในท่านอนคว่ำนะคะท่านอนคว่ำก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ขึ้นตั้งแต่ขา ขึ้นไปถึงด้านหลังเหมือนกันนะเมื่อกี้เรานอนตะแคงเนาะคราวนี้ก็มานอนคว่ำ ท่านอนคว่ำนะคะเริ่มปลายเท้าเหมือนกันนะคะขึ้นข้างเตียงเหมือนกันนะคะ นวดฝ่าเท้าเราจะนวดแค่เส้นกลางเส้นเดียวถ้านอนคว่ำนะคะก็คือ วางมือแล้วก็กดที่1ที่2 3เท้าเล็ก ไปกลับนะคะวางมืออย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บหน่อย ต่อมา นอนคว่ำจะมีเส้นเดียวนะคะนวดเส้นเดียวนะเนี่ยค่ะวางมือเหมือนเดิมเลย จุดที่1เหมือนเดิมเลยค่ะถ้าเราเข้าใจการวางมือในเส้น ตั้งแต่ขาด้านในและนะคะจะง่ายและนะเพราะมันวางมือเหมือนกันส่วนด้านบนนะคะเราวางมือแบบเนี้ยไปถ้าเราไม่กลับมือมันดูไม่สุภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราพลิกมือ จุดประสงค์ก็คือ เพื่อจะให้มือเราไม่เข้า ไปด้านในดูแล้วมันไม่สุภาพนะคะ เดี๋ยวไปจิ้มเจาะเขา เนี่ยค่ะ แล้วก็มีการโยกตัวนิดนึง จากนั้นนะคะ เก็บท่าผีเสื้อเลยค่ะ นวดแล้วเก็บ เก็บเป็นท่าผีเสื้อไปเลย เว้นบริเวณหัวเข่าข้อเข่าข้อต่อต่างๆเว้นนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ครูจะเสริมเลยนะเป็นท่าเสริมไปเลยนะคะก็คือเก็บมือแล้วก็ต้องเก็บเข่านะคะถ้าลูกค้านวดหนักเนี่ยเราก็จะลงเข่า แต่ถ้าลูกค้าตัวเล็กๆไม่ต้องลงเข่าก็ได้นะคะแค่เก็บมือก็พอนะคะหรือถ้าลงเข่าเราก็ต้อง control น้ำหนักให้ได้นะเนี่ยค่อยๆลงจุดที่1จุดที่2จุดที่3อย่างที่ครูบอกนะคะถ้าเข่าเนี่ยเราจะไม่ทำยิงยาวเราจะทำจุด1จุด2จุด3แล้วก็กลับ2กับ1เลยนะคะจุดที่3แล้วก็ จุดที่2จุดที่1แล้วทำย้อนกลับมา3ครั้งนะคะ ปึ๊บ เปลี่ยนข้างนี้ค่ะ นะคะ จุดที่3จุดที่2จุดที่1จุดที่2ถ้านวดลูกค้าจริงๆเราก็จะไม่เร็วเนาะเราก็จะ1 2 3อย่างนี้นะคะ1 2 3อย่างนี้นะคะ1 2 3จบนะคะพอนวดขาด้านนี้เสร็จนะคะ ย้ายเลยค่ะย้ายไปฝั่งโน้นเลยพอนวดนอนคว่ำเราจะขึ้นไปทีเดียวเลยให้มันเสร็จทั้งสองข้างเลยนะคะ ย้ายมาเลยค่ะทำเหมือนเดิมค่ะข้างนี้ทำเหมือนเดิมนะคะก็ เริ่มจาก นี้เลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะอ่ะ ถือซะว่าดูอีกรอบนึง นะอ่ะถือซะว่าดูอีกรอบนึง เพราะว่าเราจะต่อด้วยหลังนะคะ นี่ค่ะ วางมือ จังหวะครูอาจจะเร็วหน่อยนะแต่พอนวดจริงๆต้องนับหน่วงเน้นนิ่งนะคะหรือ1 2 3นะคะ ครูอาจจะทำเร็วนิดนึง ไปกลับ เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ข้างเตียงเราก็สามารถขึ้นขาเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขาข้างโน้นเราขึ้นทั้ง ตัวเลยแต่ขาข้างนี้เรายืนอยู่ข้างเตียงก็ได้เห็นไหมคะ แล้วแต่เลยถ้านวดบนเตียงเราจะสบายเนาะถ้านวดบนเตียงนวดไทยแบบเนี้ย เพราะว่าเราจะได้พักมายืนข้างล่างบ้างไม่ต้องคุกเข่านะคะ เสร็จแล้วก็เก็บเข่าค่ะ เก็บเข่าก็ ไม่นวดหนักเราก็ไม่ต้องยกก้นเห็นไหมคะครูจะไม่ยกก้น แต่ถ้าต้องการนวดหนักๆเราก็จะยกก้นอย่างนี้มันก็จะหนักเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยก็จะหนัก นี่ครูเกรงไว้นะครูยั้งไว้เพราะว่าคนไข้ไม่นวดหนัก เพราะฉะนั้นข้างล่างนี้เราจะไม่ยกก้นเราจะแค่นั่งอย่างนี้ค่ะ แค่นี้สบายๆนะคะ พอด้านบนเปลี่ยนเข่าค่ะด้านบนก็เข่านี้นะคะ ข้างบนจะรับน้ำหนักได้เยอะอยู่นะ เสร็จทั้งสองข้างแล้วไปหลังเลยค่ะ นะคะ ต่อไปนวดหลังนะ นวดหลังนะคะ ตอนที่นวดตะแคงเรานวดเส้น1เส้น2นวดเส้น1เส้น2นะนวดทั้งสองเส้นเสร็จจบหมดแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเหมือนกับนวดแค่นวดคลายๆอ่ะนึกออกไหมฮะนะเราก็ไปมือคู่เลยนวดหลังเราไปมือคู่เลยขาแต่ต้องระวังนะคะโทษนะอย่าสูง ไม่ดูไม่สุภาพเราต้องวางแค่ เอว นะคะดูสุภาพหรือ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าไปสอบระดับหนึ่งเขาจะมีท่า ของหมอนวดที่ถูกต้องมันจะมีช่องให้คะแนนเราต้องยืนท่าพับผม ต้องยืนท่านี้แล้วก็นวดนะคะก็จะมีให้คะแนนนวดอย่างนี้นะ พอดีคนไข้ของครูเขาผ่า ท้องมานะครูจะลงน้ำหนักได้แค่นี้ก่อนนะครูสาธิตให้ดูแต่น้ำหนักยังไม่ได้นะ แต่คนไข้รายนี้เขาเป็นไงฮะ เขามีปัญหาบริเวณสะบักยกไม่ขึ้นไหล่คอบ่าตึงครูก็เลยเน้นแล้วเนี่ย ปกติก็จะนวดแล้วก็กดลงไปเฉยๆใช่ไหม อันนี้ครูก็เลยเน้นตอนนอนตะแคงก็เน้นตอนนอนคว่ำก็เน้นและเดี๋ยวลุกนั่งครูก็จะเน้นให้เขาอีกนะบริเวณนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกอุ้ยเรานวดดีเรานวดเก่ง จริงๆแล้วไม่มันอยู่ที่การบริหารจัดการนะคะเวลา1ชั่วโมงเราเน้นให้ตรงจุดที่เขาปวด เราก็จะเหมือนตอบโจทย์เขาได้อะค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเมื่อยบริเวณบ่าเราก็ไปนวดน่องซะจนจะหมดเวลาพอถึงบ่ามีเวลาเหลืออยู่นิดเดียวเขาก็จะไม่หายเมื่อยเขาก็จะบอก หมอคนนี้นวดไม่เก่งจริงๆแล้วไม่ใช่สำคัญนะคะ การบริหารเวลาเนาะ ยิ่งถ้านวดชั่วโมงเดียวนี่บริหารลำบากนิดนึงให้ถูกใจ เส้นที่1แล้วนะมาเส้นที่2เหมือนเดิม สูงเหมือนเดิมนะ ถ้าลูกค้าตัวสูงก็อย่างที่ครูบอกใช้เข่าตัวสูงใช่ไหมใช้เข่าท่านี้ลงมาได้อีกฟึดลงมาได้อีกเนี่ยจะโน้มน้ำหนักเรามันจะลงได้ดีกว่าค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าลูกค้าปวดหลังล่ะเอ้ยไม่ใช่ปวดเอวล่ะ ถ้าเรา consult แล้วลูกค้าคนนี้เขาปวดบริเวณเอวเราก็ต้องเป็นไงฮะก็ต้องเน้นเอว เนี่ยค่ะเน้นเอว เน้นเอวไหมมันอยู่ที่ ลูกค้ามีปัญหาจุดไหนลูกค้าเป็นโรคอะไรมาหาเราเนาะ จริงๆแล้วถ้าเกิดนวดแก้อาการเราต้องถามแล้วก็วินิจฉัยโรคให้ได้ก่อนว่าเขาเป็นโรคอะไรแล้วเปิดตำราเลยค่ะ โรคนี้ต้องยิงสัญญาณไหนต้องแก้ตรงบริเวณจุดไหนนะคะเดี๋ยวถ้าเรียน150ชั่วโมงจบครูอาจจะสอน แก้อาการให้นะคะ แล้ว เราจะเน้นทำไงปกติก็ขอโทษค่ะเก็บนวดแล้วต้องเก็บนะนวดแล้วต้องเก็บนะคะจำไว้เลยนวดแล้วต้องเก็บ นวดแล้วต้องเก็บ อันนี้คือเก็บนะ และเก็บเนี้ยบริเวณเนี้ยจริงๆก็เก็บแค่นี้ก็พอแต่ลูกค้าคนนี้เขาเมื่อยบ่า ใส่ชูรสลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ คลึงค่ะ ใส่ชูรสให้เขาค่ะเนี่ย บางสิ่งอย่างเราต้องเอามาจากประสบการณ์แล้วรู้จัก adapt เนาะ เอาโน้นเอานั่นนี่โน่นที่เราชอบมาผสมให้ลูกค้า นวดเสร็จเก็บเสร็จอีกนิดนึงค่ะ ถ้าคนไข้ถ้าลูกค้า นวดหนักแล้วก็เป็นผู้ชาย นะคะมือเราไม่ไหวหรอกใส่นี่เลยค่ะมือจับกระดูกไว้แล้วเราจะใช้ศอกลงบริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้แต่มือนี้ต้อง support กระดูกไว้นะคะนี่ค่ะดูนะคว่ำมือ กดลงไป แล้วก็พลิกแล้วก็หงายมือจับกระดูกไว้ค่ะ นี่ค่ะจับกระดูกไว้ค่ะ พอมาถึงด้านบนถ้าเราทำลักษณะนี้มันจะไปโดนกระดูกสีข้าง นะคะเพราะฉะนั้นมือเราต้องตั้ง ขึ้น นี่ค่ะ ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแล้วบริเวณนี้บ่าใช่ไหมคลึง เนี่ยค่ะจับกระดูกไว้คลึงเนี่ยค่ะเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเน้นเนี่ย อันนี้ก็กลับลงมา แล้วจบ ของท่านอนคว่ำรีดเส้นไล่เส้นแล้วก็เก็บอย่างนี้นะคะเราก็ต้องเก็บศอกฝั่งนี้ด้วยเพราะเก็บศอกฝั่งนี้ถ้าคนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกบางคนผอมๆแล้วกระดูกมันโชว์ขึ้นมามันจะระวังยากเราก็ ย้ายข้างฝั่งโน้นเพื่อจะนวดฝั่งนี้นะคะแต่ถ้ากรณีแบบนี้เราก็ใช้มือเราจับกระดูกนะคะแล้วมือเอาคนแขนข้างนี้ค่ะเบี่ยงลงมา แล้วก็กด เนี่ยค่ะ เรามาถึงด้านนี้คลึงค่ะเนี่ยยังจับกระดูกไว้เนาะ คลึงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นเทคนิคเนาะ ไม่มีในตำรา เนี่ยค่ะจับกระดูกไว้นะอย่างน้อยมือเราโดนกระดูกแล้วก็ศอกเราโดนก็โดนมือเราค่ะไม่โดนกระดูกลูกค้า เนี่ยค่ะ ลูกค้านวดหนักเราจะลงมือเราไม่ไหวเราก็ต้องใช้ศอกช่วยเนาะค่ะ จบจริงคราวนี้จบจริงจบ แล้วเรามาเก็บขาต่อเลยนะคะมาเก็บขา ขึ้นมา อันนี้คือเป็นการเก็บทั้งตัวแล้วนะเก็บทั้งตัว ท่านี้ถ้าลูกค้าเท้าเขามีปัญหาเรื่องส้นเท้าเขาเรียกว่าอะไรนะคะหมอเอ้ยเดี๋ยว อะไรนะ รองช้ำรองช้ำนี่ค่ะมือเรากดไม่ถึงเราใช้เข่าค่ะย้ำนี่ค่ะย้ำที่เท้า ใช้เข่าค่ะ ถึงบอกว่านวดเชลยศักดิ์ดีอย่างนะคะ เขาไม่จำกัดท่าเขาใช้ อวัยวะร่างกายเราเนี่ยใช้ได้เกือบหมดเลยนะคะส้นเท้าถ้าหนักๆเป็นไงคะลุกขึ้นเหยียบเลยเหมือนกันนะคะเนี่ยใช้เข่าใช้ศอกใช้เท้าเหยียบได้หมดเลยค่ะแต่ต้องให้มีความรู้ด้าน อะไรคะกายวิภาคนะคะ <coughs> ให้รู้ว่าข้อต่อบริเวณไหนที่หลุดง่ายอย่างเช่นที่เราท่องกันก็คืออะไรข้อต่อที่หลุดง่ายก็คือบริเวณ ไหล่นะคะมีอยู่ในข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ แล้วก็บริเวณกระดูกที่บอบบางเช่น ตรงบริเวณ ทัดดอกไม้นะคะเวลาเรากดเราก็ต้องรู้อ๋อบริเวณนี้กระดูกมันบางนี่เราต้องจากที่เราเคยลงน้ำหนักเยอะเราก็ต้องเบามือเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรถ้าเราไม่ประมาทนะคะ ก็ไม่อันตราย และเราก็ต้องรู้เรียนรู้ให้จริงข้อห้ามข้อควรระวังตระหนักนะคะต้องตระหนัก กล้ามเนื้อสะโพกเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะแล้วก็คลึงนิดนึง คราวนี้ใช้เข่าปักบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บท่านี้ขึ้น แต่คนไข้อาจารย์นะคะเขาเพิ่งผ่าท้องมานะอาจารย์จะยังไม่ลงน้ำหนักนะเนี่ย เดี๋ยวบอกก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมอาจารย์เหมือนยั้งน้ำหนักไว้เพราะว่าผ่าท้องได้ เดือนเดียวเอง คนไข้ลูกค้าคนเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องบาใช่ไหม ใส่ชูรสไปหน่อย ขอแขนเลยค่ะ สองข้างเลยค่ะอ๋อแต่คนไข้รายนี้นะคะเราจะดึงไม่ได้เนาะเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูนิดนึง เนี่ยนะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ปึ๊บพอถึงท่านี้จับแขนเราไม่ดึงนะพอถึงท่านี้ค่ะมันจะมีท่าที่ดึง ยกขึ้นมา แต่คนไข้ครูคนนี้ตอนนี้เขาผ่าท้อง แผลที่ท้องใหญ่มากนะคะครูก็เลยยังไม่ดึงนะ เสร็จ เดี๋ยวทำให้ดูเฉยๆเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูใหม่ แล้ว เมื่อกี้ข้างขวาใช่ไหม ดูแล้วแขนเขามีปัญหาครูก็สามารถย้ำได้อีกเห็นไหมคะเนี่ยคือแต่งไปเลยค่ะเนี่ย เจอจุดไหนที่ลูกค้ามีปัญหาเราก็ย้ำให้เขาเลยเนี่ยค่ะจริงๆมันไม่มีในตำราแต่ว่าเรารู้แล้วนี่เรา consult แล้วนี่ว่าลูกค้ามีปัญหาบริเวณเนี้ยเนี่ยค่ะสามารถเห็นไหมคะเนี่ยได้อีกนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอยู่ในตำราแต่เราต้องวินิจฉัยให้ออกเนาะ วินิจฉัยให้ออกว่า ลูกค้าควรจะได้รับการนวดบริเวณไหนอะไรยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะ ปึ๊บ ไขว้ขา เป็นเลข4มาทางนี้ครับ นะคะ เก็บวอร์มค่ะวอร์ม ขาด้านนอก เก็บขาไขว้เป็นเลข4คราวนี้สมมุติ เสริมไปเลยนะคะอันนี้เราเลือกใช้นะคะส่วนเข่าที่ครูสอนเนี่ยให้เลือกใช้กับ ลูกค้าที่เหมาะสมที่รับได้นะคะลูกค้าผู้ชาย เขานวดหนักมือเราไม่ถึงค่ะ นะคะเสริมเข่าลงไปอีก นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อเลย3จุดเนาะไปกลับ ขานี้เสร็จก็มาขานี้ต่อค่ะ3จุดเหมือนกัน ไปกลับ มานี่เลย แล้วก็เสริมเข่าเนาะจริงๆแล้วเสริมเข่าอ่ะไม่จำเป็นต้องนวดหนักนะ ลูกค้าที่ตัวเล็กๆนวดเบาๆเราก็ใส่เข่าได้เพราะเราต้อง control ให้ได้ค่ะว่าเราจะลงเข่าก็จริงแต่เราจะลงน้ำหนักไม่เยอะมันก็จะสบาย นะคะลองดูนะ เสร็จแล้ว บางทีเราเรียนแก้อาการมาเราจะรู้ว่าเวลาปวดหลัง มันต้องแก้เส้น2นี้เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บลูกค้าคนนี้มาเรา consult และลูกค้ามีปัญหาเรื่องปวดหลังเราก็ต้องเสริมค่ะจากที่ท่านี้แล้วจบไม่จบ เราก็ต้องเสริม นี่ค่ะ เสริมเส้น2เส้น1เนี่ยค่ะ พอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยรักษาอาการปวดหลังปวดท้องเมนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนแก้อาการด้วยเราก็จะรู้ว่าจุดไหนเราควรจะเสริมเข้าไปเนาะเดี๋ยวอาจารย์มีสอนแต่ไว้เป็นคลิปหน้าเนาะ อันนี้เอาแค่พื้นฐานก่อนนะคะ ไว้เลยครับนี่เป็นท่าจบอย่าลืมนะคะมือ support จับที่ส้นเท้าลูกค้า นะคะเดี๋ยวผลักไปข้างหน้าก่อนเอาท่านี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ แล้วก็มาแล้วก็จับส้นเท้าปึ๊บ เอามือที่ปลายเท้าเราจะเหงียนปลายเท้าเขาเราจะยืดปลายเท้าเขากด กด สัก3ครั้ง แล้วก็ลุกขึ้น จบจริงๆคราวนี้ไม่จบหรอกๆเหยียบค่ะ เยอะไหม เผลออาจารย์ก็จะลงน้ำหนักเต็มที่เลย นี่ โอเค จบจริงคราวนี้ จบค่ะ และเดี๋ยวเราจะ นวดเขาเรียกว่าอะไรนะ นวดหน้านวดศีรษะนะคะ แล้วก็ลุกนั่ง นวดคอบ่าไหล่ แล้วก็จบนะคะ โอเค